สวัสดีค่ะ รายการติดปีกเกษตร by เอราวัณอยู่กันที่สวนส้มโอค่ะ ปัญหาแมลงศัตรูพืชที่ถามกันมาเยอะนะคะ ก็คือหนอนชอนใบ วันนี้นะคะเล็กจะพาทุกท่านไปพบกับท่านอาจารย์สุเทพสหายา เพื่อพูดคุยถึงเรื่องการป้องกันและกำจัดหนอนชอนใบค่ะ ตามเล็กมาเลยค่ะ อาจารย์คะแล้วที่เราเดินกันมาเมื่อกี้อะค่ะพบโรคหรือแมลงอะไรบ้างไหมคะอาจารย์
ครับ ครับก็ในสวนเนี่ยที่เห็นชัดเจนแล้วก็รุนแรงมากก็คือหนอนชอนใบ
ค่ะ
นะซึ่งหนอนชอนใบก็จะมีลักษณะการทำลายแบบนี้นะเนี่ย
อืม
เป็นลักษณะที่เส้นทางคดเคี้ยวนะครับเห็นไหมฮะ
ค่ะ
นะซึ่งการทำลายเนี่ยจะระบาดในช่วงแตกใบอ่อนเวลาถูกทำลายเสร็จเนี่ยพื้นที่ใบเขาเนี่ยจะมีพื้นที่ในการสังเคราะห์แสงลดน้อยลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระทบต่อผลผลิตแน่นอน
อืม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยหนอนชอนใบเนี่ยยังเป็นแมลงที่เป็นพาหะนะครับ ทำให้โรคแคนเกอร์เนี่ยกระจายให้มากขึ้น
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นตัวสำคัญเพราะฉะนั้นเวลาเราจะจัดการโรคแคนเกอร์เนี่ยก็จะมีวิธีการที่ต้องกำจัดหนอนชอนใบด้วยนะครับ
หนอนชอนใบ อ๋อค่ะแล้วเอ่อวิธีการป้องกัน
ครับ
เราเราป้องกันแบบไหนได้ไหมคะอาจารย์
วิธีการป้องกันก็คือสิ่งแรกก็คือที่ชาวสวนจะต้องให้ความสำคัญคือการสำรวจแปลง
อืม
ซึ่งการสำรวจแปลงเนี่ยเราจะทำให้เขาเห็นว่าตอนนี้มีศัตรูพืชอะไรบ้าง
ค่ะ
ช่วงแตกใบอ่อนถ้ามีกรณีมีหนอนชอนใบเนี่ยถ้าไม่ต้องการให้ระบาดรุนแรงเนี่ยพยายามตัดใบไปทำลายเรียกเป็นวิธีกลหรือเป็นวิธีเกษตรกรรม
อืม ค่ะ
ก็จะลดการทำลายของตัวหนอนชอนใบได้
แล้วถ้าเราป้องกันไม่ทันแล้ว
ครับ
มันเป็นขึ้นมาแล้วค่ะอาจารย์
ถ้าป้องกันไม่ทันก็ต้องมีการใช้ปัจจัยการผลิตที่ต้องมีการพ่น
อืม
ทางใบนะครับก็จะมีทั้งแปลงที่ อินทรีย์หรือแปลงที่ใช้สารเคมีซึ่งจะมีวิธีการแตกต่างกันหรืออาจจะซ้ำกันได้บางอย่าง
อ่า แล้วถ้าเป็นแปลงอินทรีย์อาจารย์มีข้อแนะนำแบบไหนบ้างคะ
ครับ ถ้าเป็นแปลงอินทรีย์นะครับก็จะมีปัจจัยการผลิตที่
อืม
อนุญาตให้ใช้ในพืชอินทรีย์ได้อย่างเช่นการใช้สารสกัดจากพืชหลายๆชนิดอย่างเช่น
ค่ะ
สารสกัดสะเดานะครับ
อืม
พวกตะไคร้หอมข่าแดงนะพวกหางไหลพวกนี้นะครับมามาหมักในการพ่นหรือการใช้น้ำส้มควันไม้พวกนี้
อืม
ก็ใช้ได้ซึ่งก็จะมีกลไกในการส่วนมากก็จะเป็นลักษณะมีกลิ่นไปไล่พวกตัวบินพวกผีเสื้อนะไม่ให้มาวางไข่นะลดการวางไข่ได้อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการปัจจัยการใช้อินทรีย์หรือถ้าจะใช้ชีวพันธุ์
ค่ะ
ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตมาจัดการสิ่งมีชีวิตก็คือจะมี ปัจจัยการผลิตที่เป็น บี ที
อืม
บี ที ก็มาจากเป็นแบคทีเรีย Bacillus thuringiensis
อืม
ซึ่งจะเป็นแบคทีเรียที่มีความเจาะจงกับหนอนผีเสื้อเท่านั้น
อืม
จะไม่ไม่ฆ่าแมลงอย่างอื่นเลย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นการนำมาใช้ในการจัดการในสวนอินทรีย์ครับ
อืมแล้วถ้าเป็นสวนที่ทำเพื่อการค้าถ้าเราจะใช้เคมีล่ะคะอาจารย์
ครับ กรณีทำอนุญาตให้ใช้เคมีได้ก็จะเป็นสวนในลักษณะของ
อ่า
จี เอ พีหนึ่ง
จริง
จี เอ พี ก็คืออนุญาตให้ใช้สารเคมีได้แต่แต่ว่าจะต้องมีข้อจำกัดคือต้องมีการงดเว้นก่อนเก็บเกี่ยวอะไรพวกนี้เพื่อไม่ให้มีสารเคมีตกค้างในในผลส้มโอนะครับ
อืม
ซึ่งการใช้สารเคมีเนี่ยก็จะมีสารที่มีกลไกการออกฤทธิ์ในการที่จะจัดการพวกตระกูลหนอนผีเสื้อเนี่ยหลากหลายมากอย่างเช่นอาจจะมีกลุ่ม
อืม ค่ะ
สอง บี ก็คือตัวฟิโปนิล ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เอส ซี หรือว่าฟิโปนิล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี นะครับหรือสารกลุ่ม
อืม
ซี เอ ซี เอ ก็จะมีทั้งอิมิดาโคปิด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ดับเบิลยู จี หรือว่าไทมีท็อกแซม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี นะสารกลุ่ม หก ก็จะมีตัวอะบาเมกติน
อืม
หรืออีมาเมกตินเบนโซเอตนะกลุ่มเบอร์ สิบห้า ก็จะมีลูเฟนลูรอนโนวาลูรอนนะครับ
อืม
แล้วก็มีกลุ่ม ยี่สิบแปดนะก็จะมีตัว คอแรนทานิโปหรือว่ามี ฟูเบเนไมนะครับอันนี้ก็จะเป็นสารที่จะมีกลไกการออกฤทธิ์หลากหลาย
อืม อืม
ซึ่งก็แนะนำให้ชาวสวนเนี่ยใช้ อย่าซ้ำกัน
อืมอืมค่ะอาจารย์
ก็ต้องมีการหมุนเวียนนะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอ่าเราสามารถนำไปปรับใช้ได้ทั้งอินทรีย์และไม่อินทรีย์
ใช่ ครับนะก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับ
ค่ะ
การอนุญาตให้ใช้นะ
อ่า ค่ะและนี่ก็คือลักษณะอาการของแมลงศัตรูหนอนชอนใบในส้มโอนะคะซึ่งอาจารย์สุเทพสหายานะคะก็ได้แนะนำทั้งวิธีป้องกันและกำจัดนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะที่ทำสวนส้มโอนะคะนำไปปรับใช้ในสวนของท่านเองนะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์สุเทพสหายามากเลยค่ะที่มาแนะนำวิธีการป้องกันและกำจัดค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้บริษัทเอราวัณเคมีเกษตร จำกัด มีเคล็ดลับดีๆในการป้องกันกำจัดหนอนฝีดาษ หนอนชอนใบ หนอนเจาะผล ในสวนส้มโอมาฝากกันค่ะ การดูแลสวนส้มโอให้สะอาด ตัดแต่งกิ่งให้โปร่ง มีการบังคับยอดส้มโอให้แตกพร้อมกัน จะช่วยในการควบคุมประชากรหนอนชอนใบได้ดีขึ้น และสะดวกในการป้องกันกำจัด หนอนเจาะผลและหนอนฝีดาษ ควรบังคับการแตกใบอ่อน ติดดอก ติดผลให้เป็นรุ่นเดียวกัน เพื่อสะดวกในการป้องกันกำจัดหนอน ควรมีการเก็บผลส้มโอที่ถูกหนอนทำลาย นำไปเผาทิ้งหรือฝัง และหมั่นสำรวจการระบาด การเข้าทำลายของหนอนชอนใบ หนอนเจาะผล และหนอนฝีดาษอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเริ่มพบการระบาดของหนอนฝีดาษ หนอนชอนใบ หนอนเจาะผลในสวนส้มโอ ควรพ่นป้องกันกำจัดด้วย เอรานูฟอร์ด อัตรา ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สลับด้วย เอราด็อกซาคาร์บ อัตรา ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สลับด้วย เอราทิป ห้า เอส ซี อัตรา สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สลับด้วย เอราโพทิน อัตรา สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สลับด้วย บูลด็อก อัตรา สิบ กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร โดยพ่นสารแต่ละตัวทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน จำนวน สอง ครั้ง แล้วสลับกลุ่มสาร เพื่อป้องกันการดื้อยาของแมลง เอรานูฟอร์ด สารรูฟินูรอนบวกโปรฟีโนฟอร์ด ห้าเปอร์เซ็นต์ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อี ซี สารในกลุ่ม สิบห้า เบนซอยยูเรีย บวกกลุ่ม หนึ่ง บี ออร์แกโนฟอสฟอรัส ออกฤทธิ์แบบสัมผัสตาย กินตาย ไอระเหย เป็นสารรมมีกลิ่นเหม็นไล่แมลงบิน เช่น ผีเสื้อ ด้วง สามารถซึมผ่านใบพืชได้ เอรานูฟอร์ดยับยั้งขบวนการสังเคราะห์ไคตินของหนอนผีเสื้อ ทำให้หนอนลอกคราบไม่สมบูรณ์ หนอนกินอาหารไม่ได้และตายในที่สุด คุม ฆ่า และลดจำนวนไข่ จำนวนประชากรของหนอนผีเสื้อ ฆ่าตัวอ่อนตัวแก่ผีเสื้อของหนอนฝีดาษ หนอนชอนใบ หนอนเจาะผล เอราด็อกซาคาร์บ และบุลด็อก สารอินด็อกซาคาร์บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอส ซี สูตรครีม และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี สูตรเม็ด ยาเย็นละลายน้ำเยี่ยม สารเคมีในกลุ่ม ยี่สิบสอง เอ ออกซาไดอะซีน มีคุณสมบัติถูกตัวตายและกินตาย ซึมผ่านเนื้อเยื่อพืชได้ดี ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทของแมลง ใช้กำจัดหนอนฝีดาษ หนอนชอนใบ หนอนเจาะผล และหนอนผีเสื้อทุกชนิด และมวน เอราทิป ห้า เอส ซี สารฟิโปนิล ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส ซี สารในกลุ่ม สอง บี ฟีนิลไพราโซล ยาเย็นละลายน้ำเยี่ยม ออกฤทธิ์สัมผัสตาย กินตาย ดูดซึมได้ดีในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวขนาดเล็ก เอราทิป ห้า เอส ซี กำจัดหนอนฝีดาษ หนอนชอนใบ หนอนเจาะผล หนอนผีเสื้อ เพลี้ยไฟ เพลี้ยไก่แจ้ แมลงปากดูดทุกชนิด หนอนแมลงวันชอนใบ ด้วงปีกแข็ง ด้วงงวง และแมลงในดิน เช่น ปลวก จิ้งหรีด แมลงกระชอน เอราโพทิน สารไซเปอร์เมทรินบวกโปรฟีโนฟอร์ด สี่บวกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อี ซี สารในกลุ่ม สาม เอ ไพรีทอยด์ บวกกลุ่ม หนึ่ง บี ออร์แกโนฟอสฟอรัส ออกฤทธิ์เร็ว แรง นาน ออกฤทธิ์แบบสัมผัสตาย กินตาย มีกลิ่นเหม็นไล่แมลงบิน เช่น ผีเสื้อ ด้วง ซึมผ่านใบพืชได้ดี เอราโพทินกำจัดหนอนฝีดาษ หนอนชอนใบ หนอนเจาะผล เพลี้ยไฟ เพลี้ยปากดูดต่างๆ ด้วงหมัดผัก ด้วยสูตรผสมที่ลงตัว อยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมเสริมฤทธิ์กัน ทำให้ออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นกว่าการพ่นสารเดี่ยวๆ ช่วยลดปัญหาการดื้อยาของแมลงศัตรูพืช
หากเกษตรกรมีข้อมูลสอบถามกับผู้เชี่ยวชาญ หรือติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆ สามารถเพิ่มเพื่อนได้ที่ ไลน์ แอท เอราวัณอากริ หรือกดที่ลิงก์มุมด้านบนจอเลยค่ะ และถ้าในวันนี้ใครดูไม่ทันนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook หรือ YouTube พิมพ์บริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจำกัดในช่องค้นหา อย่าลืมกด Subscribe ติดตามด้วยนะคะ เอราวัณเพิ่มผลผลิตชีวิตผาสุกค่ะ